ผมชื่อนนท์เป็นคนอีสานธรรมดาธรรมดา มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อขำเปา เป็นคนลาวแท้ๆ บ้านอยู่แขวงสะหวันนะเขต ช่วงปีนั้นเป็นปีแรกที่ผมคิดจะข้ามไปเที่ยวบ้านเพื่อนต่างประเทศแบบจริงจัง หลังคุยกันทาง Facebook มาเป็นปีๆ คำเป้ามักเล่าเสมอว่าบ้านเขาอยู่ลึกในชนบทห่างจากเมืองไปหลายชั่วโมง ถนนเป็นลูกรัง ไฟฟ้ามีบ้างดับบ้าง แต่ธรรมชาติสวยและเงียบสงบมาก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น บวกกับความเป้าชวนให้ไปค้างสองสามคืน ผมเลยตัดสินใจข้ามด่านมุกดาหารไปสะหวันนะเขต ในช่วงหน้าฝนที่พื้นดินชื้นๆ มีกลิ่นดินลอยมาแต่ไกล ตอนที่ผมไปถึงคำเป้าก็มารับด้วยมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ที่ดูเหมือนพร้อมพังได้ทุกเมื่อ มันยิ้มกว้างแล้วพูดประโยคแรกว่า มื่นบ่ บ่ต้องย้านหยังดอก คนลาวใจดี ผมหัวเราะแต่ก็เริ่มรู้สึกได้ว่าบรรยากาศของสะหวันนะเขตตอนเย็นมันเงียบกว่าเมืองไทยหลายเท่า ต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาเถิบ ไม่มีบ้านคนเรียงติดๆแบบบ้านเรา ตรงไหนเป็นป่าก็คือป่าจริงๆ ลมเย็นๆพัดมาทีเหมือนพาเสียงบางอย่างตามมาเบาๆจนต้องหันมามองข้างทาง ขับออกจากเมืองประมาณเกือบชั่วโมง ถนนเริ่มแคบ เหมือนวิ่งลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก หมู่บ้านกระจายห่างเป็นช่วงๆ แต่ละหลังมีรั้วไม้ไผ่ที่เตี้ยล้อมไว้ มีควายผูกอยู่หลายจุด พวกเขามองเราผ่านรั้วเหมือนคนแปลกหน้า จนกระทั่งถึงบ้านของคำเป้า บ้านไม้ยกพื้นสูง ไม่ใหญ่มาก แต่ดูอบอุ่น พ่อแม่มันออกมาต้อนรับด้วยท่าทางดีใจ มีสำเนียงลาวที่ฟังแล้วนุ่ม เขาพูดกับผมว่า อยู่บ้านข่อย อย่าได้เกรงใจเด้อ บ่ต้องคิดหลาย ผมนั่งพักจนค่ำ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เสียงจักจั่นในลาวนั้นดังถี่กว่าไทย จนผมแปลกใจ แปลกจนฟังไปนานๆกลับรู้สึกเสียวสันหลัง เหมือนเสียงไม่เคยหยุดพัก หลังอาหารค่ำคำเป้าก็เอากระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งมาให้ผมอ่าน มันบอกว่า นี่คือกฎหมู่บ้าน กูให้มึงอ่านไว้ก่อน อยู่บ้านกูมันมีของมันอยู่ คำว่าของมันอยู่ทำให้ผมหันไปมองหน้ามันทันที ผมถามว่า หมายความว่าไง มันแค่ส่ายหัวแล้วตอบเบาๆ กฎก็คือกฎ เฮ็ดตามกฎก็อยู่ดี กระดาษเก่านั้นเป็นภาษาลาวล้วนๆแต่คำเป้าก็แปลให้ทีละข้อ ผมจำได้แม่นเพราะทุกข้ออ่านดูเหมือนง่ายๆ แต่กลับทำให้ใจรู้สึกไม่ปกติ กฎของหมู่บ้านมีห้าข้อ หนึ่ง หลังหกโมงเย็นห้ามเดินเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านเด็ดขาดไม่ว่ามีเหตุผลอะไร สอง ห้ามมองหรือทักคนที่เดินผ่านหลังยุ้งข้าวตอนกลางคืน สาม เวลาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากนอกบ้านห้ามขานรับ สี่ ถ้าได้กลิ่นดินเปียกๆเหมือนฝนจะตกตอนดึก ห้ามเปิดประตูบ้านดู ห้า กลางคืนห้ามเดินข้ามลานดินหน้าศาลเก่าของหมู่บ้านแม้ว่าทางลัดจะใกล้กว่า ผมฟังคำเป้าอ่านให้จบแล้วก็หัวเราะเบาๆ จริงดิ นี่มันกฎผีชัดๆ คำเป้ากลับไม่หัวเราะด้วยมันทำหน้าเคร่ง มันมีเหตุผลของมันเด้อกูเตือนเราได้ ผมเงียบเพราะเริ่มสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้ล้อเล่นแต่ก็คิดในใจว่าก็แค่ความเชื่อท้องถิ่นเท่านั้นเอง คืนนั้นหลังอาบน้ำเสร็จ ผมนอนบนฟูกบางๆในห้องไม้ที่พื้นส่งเสียงเอี๊ยดเวลาเดิน ความมืดด้านนอกมันต่างจากบ้านเรา มืดแบบมองไม่เห็น มืดแบบมองไม่เห็นเสาไฟเลย มีแค่แสงจันทร์เลือนๆส่องลงมาเป็นแถว ช่วงใกล้เที่ยงคืนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างคล้ายฝีเท้าคนเดินรอบบ้าน ผมนึกว่าเป็นคำเปาเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่เสียงมันเหมือนเดินวนอยู่แค่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็หยุดอยู่ตรงหน้าต่างห้องผมพอดี ผมตั้งใจฟัง เสียงนั้นค่อยๆขยับเข้าใกล้เหล่าบ้าน แล้วมีเสียงสูดลมหายใจเหมือนกำลังดมกลิ่น ผมชาไปทั้งตัว ทันใดนั้นกลิ่นดินเปียกแรงมากเหมือนฝนเพิ่งตก แต่ข้างนอกไม่มีเสียงฝนเลย ผมจำได้ว่ากฎข้อที่สี่บอกว่าถ้าได้กลิ่นดินเปียกตอนดึกห้ามเปิดประตูหรือหน้าต่างออกไปดู ร่างกายผมแข็งทื่อแต่สมองกลับดื้อคิดว่าหรือว่าผมควรเปิดไปดูว่าเป็นอะไร ผมค่อยๆเอื้อมมือไปแตะขอบหน้าต่าง ขณะที่กลิ่นดินเปียกแรงขึ้นเรื่อยๆจนแสบจมูก เสียงหายใจนั้นก็ยังดังไม่หยุด มือผมใกล้เปิดหน้าต่างอยู่แล้วแต่จู่ๆคำเป้าก็เปิดประตูห้องเข้ามาพอดี หน้ามันซีดเหมือนคนเห็นผีจริงๆ มันกระชากมือผมออกแล้วพูดแบบเสียงสั่น มึงสิเปิดหน้าต่างเพราะอีหยังห้ามเด็ดขาดกูบอกแล้วบ่ หลังมันพูดจบเสียงกึกกึกใต้ถุนบ้านก็หยุดทันทีเหลือไว้เพียงความเงียบเงียบจนหูอื้อ ผมถามมันว่าเมื่อกี้มันคืออะไร คำเป้านั่งลงกับพื้นเหมือนหายใจไม่ทันมันตอบสั้นๆว่า ถ้ามึงเปิดมึงบ่ได้กลับไทยหรอเด้อ ประโยคนี้ทำให้ผมขนลุกหนักจนท้องเกร็งผมนอนไม่หลับทั้งคืน จนเช้าผมถึงได้รู้ว่าเมื่อคืนมีคนในหมู่บ้านอีกสองหลังเจอเสียงและกลิ่นแบบเดียวกัน แต่เขาเล่าว่าเขาเห็นเงาร่างหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านด้วยความเร็วผิดมนุษย์ แม้ผมไม่ได้เห็นเองแต่แค่ได้ฟังผมก็ตัวเย็นวาบไปทั้งวัน ทั้งที่เพิ่งคืนแรกแต่ผมเริ่มรู้แล้วว่าสถานที่แห่งนั้นมันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาแบบที่คิดเลย คืนถัดมาพวกเพื่อนของคำเป้ามาชวนผมออกไปเดินเล่นไปดูลานหมู่บ้าน ไปเห็นศาลเก่าที่ว่ามีทางลัดผ่าน และด้วยความที่เป็นคนนอกประเทศผมก็อยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง แต่พวกมันกำลังคิดทำสิ่งที่กฎหมู่บ้านห้ามไว้ทุกข้อ ผมนี่แหละกำลังจะเป็นคนแรกที่เผลอทำผิดกฎโดยที่ไม่รู้เลยว่า คืนต่อไปจะสาหัสกว่าเดิมหลายเท่า และสิ่งที่ตามมามันไม่ใช่แค่เสียงเดิน หรือกลิ่นดินเปียกอีกแล้ว หลังคืนแรกที่ผมเกือบทำผิดกฎข้อที่สี่เพราะเกือบเปิดหน้าต่างตอนกลิ่นดินเปียก พอรุ่งเช้าผมก็ยังรู้สึกหวาดๆอยู่แต่คำเป้ากับครอบครัวกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกแค่ว่า เป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านนี้ ซึ่งสำหรับผมมันไม่ปกติเลยสักนิด ตอนกลางวันบรรยากาศหมู่บ้านเรามันสวยจริงๆต้นไม้เยอะควายเดินไปมา เสียงหัวเราะของเด็กๆวิถีชีวิตบ้านๆแต่ทุกคนจะพูดตรงกันว่า อย่าอยู่ข้างนอกตอนกลางคืนหลายเด้อ เหมือนเป็นคำเตือนตลอดชีวิตของหมู่บ้านนี้ คืนที่สองจุดเริ่มต้นของเรื่องใหญ่ ตอนเย็นเพื่อนของคำเป้าสามสี่คนมาหาที่บ้าน พวกมันชื่อว่าบ่าวสันบ่าวน้อยแล้วก็หมี หน้าตาทั้งหมดดูธรรมดาแต่มีนิสัยซนๆพวกมันอยากพาผมไปเที่ยวลานกลางหมู่บ้านตอนกลางคืนบอกว่าทุกคนไปนั่งคุยกันบ้างเล่นกีตาร์บ้าง ผมก็อยากเห็นไงเลยบอก ไปไปเพื่อจะได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจ คำเป้าหน้าเครียดทันที ไปตอนมืดบ่ได้เด้อมันไกลศาลเก่า บ่าวสนหัวเราะ โอ้ยมึงย่านหยัง สมัยนี้บ่มีผีดอกคำเป้า คำพูดนี้ทำให้ผมหันไปดูสีหน้าคำเป้า มันไม่โกรธแต่มันก้มหน้าเหมือนหนักใจ ผีไม่มีอาจจะใช่สำหรับบางคนแต่สำหรับคนในหมู่บ้านนี้เขาไม่ได้พูดลอยๆ แต่สุดท้ายเพื่อนมันก็ลากผมไปอยู่ดี ผมเลยตามไปอย่างคนไม่รู้เรื่อง และนี่คือความผิดพลาดครั้งแรก กลางลานหมู่บ้านจุดที่ห้ามผ่านตอนดึก ลานดินกลางหมู่บ้านกว้างพอสมควร ตรงกลางมีศาลไม้เก่าๆหลังเล็กมากเหมือนจะพังตามเวลา ป้ายหน้าเขียนเป็นลาวอ่านไม่ออกแต่คำเป้าบอกว่า นี่คือศาลเก่า ห้ามข้ามตอนกลางคืน แต่พวกมันก็เดินข้ามแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นผมเลยจำใจเดินตามโดยไม่คิดอะไร ช่วงประมาณสามทุ่มบรรยากาศเริ่มเย็นเยือก ลมพัดจนรู้สึกเหมือนมีอะไรลอยผ่านหลัง ผมนั่งกับพื้นดินฟังพวกมันคุยเรื่องควาย เรื่องนาเรื่องสาวในหมู่บ้าน มันก็สนุกดีนะ แต่สักพัก กลิ่นดินเปียกเริ่มโชยมาทีละนิดทั้งที่ฟ้าสว่างไม่มีฝน ผมรู้ทันทีว่านี่คือสัญญาณไม่ดี เลยถามว่า พวกมึงได้กลิ่นไหม ทุกคนเงียบแล้วหมีพูดว่า เออ ได้กลิ่นอีหลี บ่าวน้อยหัวเราะ ฝนคือสิลง แต่คำเป้าลุกขึ้นทันที บ่แมนไปสุคนกลับบ้านเดี๋ยวนี้ มันดึงแขนผมจนเกือบล้มแต่เพื่อนมันกลับไม่ยอมกลับง่ายๆบ่าวสันพูดว่า กูอยากเห็นพวกกูบ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วมันเดินไปฝั่งศาลเก่าหันหน้ามองเข้าไปในความมืดของป่าหลังศาล ผมเห็นเต็มตาเลยว่าเงาต้นไม้ไม่ไหวตามลมเลยสักต้นทั้งที่ลมแรงมากเหมือนมีอะไรยืนบังลมอยู่ในเงามืดนั้น ผมไม่เห็นรูปร่างแต่รู้สึกเหมือนมีคนจำนวนมากยืนจ้องเราอยู่ในความมืด ตอนนั้นเองบ่าวสันตะโกนออกไปเสียงดัง มึงออกมาให้กูเบิ่งแหน่กูบ่ย้าน คำเป้าเกือบจะร้องไห้ มึงสิไปทักมันเฮ็ดหยังห้ามเอิ้น ผมจำวินาทีต่อมาได้ชัดเจน เสียงฝีเท้ามากกว่าหนึ่งก้าวเดินออกมาจากด้านหลังศาลพร้อมกลิ่นดินเปียกที่แรงจนคลื่นไส้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เสียงนั้นเดินแบบไม่มีจังหวะเหมือนคนหลายคนเดินแต่ไม่เป็นจังหวะเดียวกัน ทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งไกลทั้งไกลมาพร้อมกัน ผมยืนไม่ไหวเหงื่อออกทั้งตัวแล้วบ่าวสันก็ร้องขึ้นมาว่า กูเห็นแล้วเว้ยมันยืนอยู่ในป่า ผมไม่รู้ว่ามันเห็นอะไรแต่หน้ามันซีดเหมือนตายทั้งเป็น จากนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงผู้หญิงแผ่วเบาแต่เรียกชื่อผมชัดเจน นน นน มาแน่ ผมตัวแข็งไปทั้งตัว เพราะตามกฎข้อสามได้ยินเสียงเรียกห้ามขานรับ แต่ตอนนั้นเพื่อนผมอย่างบ่าวน้อยกับตอบแทนผม ไผวะ ทันทีที่มันขานรับ เสียงฝีเท้ารอบๆก็หยุดพร้อมกัน แล้วเงียบสนิท ก่อนที่เสียงคนวิ่งมาหาเราแทบจะในทันที เร็วมาก เร็วแบบไม่ใช่คน คำเป้าร้องลั่น แลน แลนโลด พวกเราวิ่งกระเจิงกลับบ้านคำเป้า เสียงอะไรบางอย่างวิ่งตาม เหมือนมันวิ่งบนสี่ขาไม่ใช่สองขา แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบขาดใจคือ เสียงมันหัวเราะ หัวเราะแบบเด็กและผู้ใหญ่ปนกัน ทั้งสูงทั้งต่ำ ทุกทิศพร้อมกัน เหมือนอยู่เต็มป่าจนเข้ามาในบ้านคำเป้า ปิดประตู เสียงทั้งหมดเงียบลงทันที เงียบจนเหมือนโลกไม่มีเสียง คำเป้านั่งสวด พ่อแม่มันวิ่งมาดูแล้วพูดแต่ประโยคเดียวว่า กดขอสองกับขอหา มีคนฝ่าฝืนแล้วแม่นบ่ เราทุกคนเงียบ บ่าวสันหน้าซีดจนมือสั่น มันพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินว่า กู กูเห็นผู้หญิงยืนอยู่หลายคน แต่หน้ามันบ่มีตา แล้วมันยิ้มใส่กู คำพูดนั้นทำเอาทุกคนเย็นวาบทั้งตัว ผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่จินตนาการ คืนนั้นไม่มีใครออกจากบ้าน ผมนอนกับคำเป้า แต่ทุกครั้งที่ผมจะเผลอหลับ ผมได้ยินเสียงปลายเท้าเดินรอบบ้านช้าๆ เหมือนกำลังดมกลิ่นหาใครบางคน กลิ่นดินโชยเข้ามาอีกรอบ แต่ผมไม่ขยับ ไม่หันไปดู ได้แต่ปิดตาแน่น เช้าวันสุดท้ายห้ามอยู่ต่อเด็ดขาด ตอนเช้าผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมาคุยกับพวกเรา คนแก่คนหนึ่งพูดกับผมว่า คืนนี้ถ้าเจ้าอยู่ต่อบ่ดีดอก กลับตอนนี้โลดอย่าฝืน คำเป้าก็พยักหน้าเห็นด้วย มันจับมือผมแน่นแล้วบอกว่า กูขอโทษ กูบ่ควรพามึงไปหม่องหั้น ผมก็ไม่โทษมัน เพราะผมเองก็เลือกไปด้วยความอยากรู้ แต่สิ่งที่พวกผู้เฒ่าเล่าทำให้ผมขนลุกกว่าเดิม พวกเขาบอกว่า ในหมู่บ้านนี้ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ทำพิธีบางอย่าง คนที่ตายกลางป่าหรือเสียชีวิต โดยไม่มีคนดูแลถูกนำมาบริเวณศาลเก่านั้น และด้วยความเชื่อของเราสมัยก่อน วิญญาณแบบนั้นจะวนอยู่จุดเดิม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ถ้าคนไปทัก มันจะย้อนกลับมาอีกครั้ง เหมือนคืนที่ผ่านมา พวกเขาบอกว่าคนในหมู่บ้านเคยสูญเสียเพราะไปทัก หรือทำผิดกฎมาแล้วหลายครั้ง เลยตั้งกฎเพื่อป้องกัน ไม่ใช่เพื่อความเชื่อ แต่เพื่อความปลอดภัยจริงๆ ผมเห็นสภาพเป่าสันที่ยังน่าเสีย ไม่พูด ไม่หัวเราะเหมือนตอนแรก ก็รู้แล้วว่าต้องรีบกลับทันที ไม่อย่างนั้นผมอาจไม่รอดคืนถัดไป ก่อนกลับพ่อคำเป้าบอกกับผมว่า เจ้าบ่ต้องเอาไปเว้าให้ไผฟังดอก คนบ่เชื่อจนกว่าสิพ้อเอง แต่ผมก็นำมาเล่าเพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ได้พบในหมู่บ้านประเทศลาวครั้งนั้นมันจริงยิ่งกว่าจริงเสียอีก ผมเห็นความกลัวในตาของคนทั้งหมู่บ้านเห็นปฏิกิริยาของเพื่อน เห็นกับหูได้กลิ่นกับจมูกแล้วรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์เดินตามเรามาตลอดคืนนั้น จนวันนี้แค่ได้กลิ่นดินเปียกตอนกลางคืนผมยังขนลุกทุกครั้งที่นึกถึงเพราะมันทำให้ผมย้อนกลับไปคืนนั้นในลาวทันทีและผมจำกฎได้จนถึงทุกวันนี้ อย่าทัก อย่าเปิดอย่าเดินผ่านศาลเก่าเพราะบางอย่างมันต้อนรับทันทีที่คุณฝืนกฎของมัน ผมไม่เคยกลับลาวอีกเลยและผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่วิ่งตามเราคืนนั้นมันยังอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ กฎของหมู่บ้านที่ประเทศลาวขอบพระคุณครับ